นี่ไงอึ่งแห้งสนิทใช้ได้เลย
นี่หรือเจ้าคะรูปหัวใจ
ใช่หัวใจคนเป็นรูปร่างแบบนี้แหละ
แปลกดีเจ้าค่ะ
อึ่งเอาสีอะไรเดี๋ยวแต่งให้ อันนี้สีแดงจากแก่นฝางแก่นจันเทศส่วนนี่สีฟ้าจากดอกอัญชันส่วนนี่เหลืองอมส้มจากก้านดอกกานิกา สวยๆเนอะอึ่งเนาะ
เจ้าค่ะหากมีชะมดเช็ดมาอบร่ำจักได้แป้งร่ำกระแจะจันเลยหนาเจ้าค่ะ
ไม่เอาอ่ะสิ่งที่ใช้กับหน้าข้าไม่อยากให้มีส่วนผสมเยอะถ้าหน้าเขาพังขึ้นมาแทนที่เราจะได้ชื่อกลับต้องเสียชื่อ อีกอย่างข้าไม่ได้เรียนมาไม่รู้ว่าต้องใช้ส่วนผสมอะไรมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
ไปเรียนกับคุณหญิงการะเกดสิเจ้าค่ะแม่หญิงแก้วแม่หญิงปรางก็ล้วนแล้วแต่เรียนมาแต่ในรั้วในวังน่าจะสอนแม่นายได้
น่าสนใจ แต่เอาไว้ก่อน ข้าทำแค่นี้แหละให้แม่แก้วแม่ปรางทดลองใช้ก่อนสินค้าของข้าจะได้มีพรีเซนเตอร์ช่วยขายแต่ถ้าจะให้ดีต้องใช้ให้สาวๆในวังเห็นถ้าเขาอยากได้ค่อยให้เขามาสั่งแล้วเราก็ทำส่ง ตอนข้าไม่อยู่แล้วอึ่งก็ทำส่งเองเลยจะได้มีเงินใช้เยอะๆดีจะตายไป ว่าไงดีไหมล่ะอึ่ง
หาดีไหมเจ้าค่ะ แม่นายอยู่เสียที่นี่ไม่ได้หรือเจ้าคะเหตุใดต้องกลับด้วย แม่นายบอกว่า แม่นายเป็นกำพร้าที่โน่นไม่ใช่หรือเจ้าคะ
ไม่ได้ เพราะว่าข้ายังอยากกินน้ำแข็งอยากกินบิงซูอยากกินน้ำอัดลมซ่าๆให้ชื่นใจสักสองสามอึก ไหนจะไอติมแพนเค้กพิซซ่าอีก แค่พูดถึงก็น้ำลายไหลเรา
มีแต่ของกินนะเจ้าคะที่คิดถึง
เอา ก็คนเราอยู่เพื่อกินไงแต่จะว่าไปข้าก็เหมือนคนตายอดตายอยากจริงๆแหละ สงสัยชาติที่แล้วทำบาปไว้เยอะคงได้ไปเป็นเปรตอดข้าวอดอาหารมั้งชาตินี้เลยกินดุขนาดนี้
อดข้าวอดอาหารกระไร
แม่นายบอกว่าไม่อยู่ที่นี่เจ้าค่ะจะกลับแล้วเจ้าค่ะ จะไปกินข้าวกินขนมที่บ้านนะเจ้าค่ะ
โอ้โหอึ่งนี่เรียกเมาส์นะเนี่ย
เจ้าค่ะ
มาคนเดียวเหรอคะคุณหมื่น ไหนว่า เอ๊ะ นี่ไปลุยกับใครมาคะเนี่ย เยินขนาดนี้
ฉันแค่เวลาเพื่อพบเธอแค่เวลา